สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์เป็นหนึ่งในสี่สถานีวิจัยของมูลนิธิโครงการหลวงที่ทำหน้าที่สนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการหลวงของสมเด็จพระบรมชนกนาถนะคะวันนี้ประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่เป็นสถานีวิจัยไม้ดอกไม้ผลพืชผักเมืองหนาวนานาชนิดสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับประชาชนและนักศึกษาโดยทั่วไปเข้ามานำองค์ความรู้ไปพัฒนาต่อยอดสร้างเป็นอาชีพที่มั่นคงได้ในปัจจุบันค่ะณ หมู่บ้านขุนกลาง ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ บนเทือกเขาสูงที่สุดในประเทศไทย เป็นที่ตั้งของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ หนึ่งในสี่สถานีวิจัยของมูลนิธิโครงการหลวง เรื่องราวความสำเร็จจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการพัฒนาเปลี่ยนสภาพพื้นที่ฝิ่นเป็นพืชเมืองหนาว พลิกฟื้นจากไร่เลื่อนลอยสู่ป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ จากความยากจนกลับกลายเป็นความอยู่ดีกินดี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ ในการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการหลวงสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ให้เป็นประโยชน์แก่ราษฎรบนพื้นที่สูง เกษตรกรและผู้สนใจโดยทั่วไป ได้นำความสำเร็จไปใช้ในการพัฒนาชุมชนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ และอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน โดยมีหน่วยงานวิจัยขุนห้วยแห้ง เป็นที่ตั้งของสถานีวิจัยย่อยของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตัวสถานีใหญ่บ้านขุนกลางไปประมาณ สาม กิโลเมตร เป็นหน่วยงานหลักในการวิจัย ไม้ดอกไม้ประดับเขตหนาว และไม้ผลเขตหนาว ซึ่งเป็นผลผลิตที่โครงการหลวงส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแบบประณีต ภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ในส่วนของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานีของมูลนิธิโครงการหลวงค่ะซึ่งก็เป็นอีกสถานีหนึ่งที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับประชาชน ทุกๆคนนะคะ ทุกกลุ่มช่วงวัยสามารถที่จะมาเรียนรู้ที่นี่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม้ดอกไม้ผลและก็พืชผักนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลักสูตรที่เราเปิดให้เรียนรู้ได้ตลอดทั้งปีนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการปลูกผักอินทรีย์ การปลูกกุหลาบแบบโครงการหลวงนะคะ รวมถึงไม้ผลนะคะที่เราเห็น
อย่างอย่างตอนนี้เนี่ยเป็นเป็นสวนไม้ผลอะไรคะพีช
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นพีชนะคะ ก็สำหรับที่เราเห็นนะคะ ลูกเยอะมากเลยนะคะ อ่า นี่เราไว้สำหรับโชว์ดอก เพราะฉะนั้นเวลาช่วงที่เขาออกดอกก็จะเต็มพวงนะคะ
อืม
ค่ะ สวยงามค่ะ ซึ่งก็สามารถมาเยี่ยมชมหรือมาเรียนรู้ได้ค่ะช่วงเดือนมกรากุมภา
อืม ค่ะ มกราคม บนพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ไร่ ของหน่วยงานวิจัยขุนห้วยแห้ง สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ ยังได้จัดทำแปลงรวบรวมพันธุ์พืชที่สำคัญ อาทิ แปลงปลูกพีชซึ่งเป็นราชินีของไม้ผลเขตหนาว มาขยายพันธุ์บนต้นท้อพื้นเมือง จนได้ผลผลิตลูกพีชพันธุ์ต่างๆ และเป็นที่นิยมของผู้บริโภค รวมถึงแปลงปลูกพืชเขตหนาวอื่นๆ สำหรับในส่วนของงานวิจัย พันธุ์ไม้ดอก มีแปลงรวบรวมสายพันธุ์กุหลาบต่างประเทศกว่า สิบเจ็ด สายพันธุ์ แปลงรวบรวมพันธุ์ไฮเดรนเยีย เยอร์บิรา รวมถึงงานวิจัยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพื่อปรับปรุงพันธุ์ดอกไม้นานาชนิด ศึกษาและคัดเลือกพันธุ์ไม้ตัดดอกและไม้ประดับ ผลจากการทดสอบปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ ได้ขยายผลและนำไปส่งเสริมให้แก่เกษตรกร ราษฎรชาวไทยภูเขา ปลูกเพื่อสร้างอาชีพ และมีรายได้อย่างพอเพียง สายพันธุ์
พีชที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ อ่า ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นพันเจ็ด ซึ่งก็รสชาติจัดจ้านหน่อยนะคะ กลิ่นหอม
อืม
นะคะ แล้วก็ ความบอบช้ำก็ค่อนข้างจะจะยากค่ะ เหมาะกับการขนส่ง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่โครงการหลวงเอาไปทำพีชลอยแก้ว
อ๋อ
นะคะ ที่นี่จะเป็นแหล่งรวบรวมสายพันธุ์พีชเพื่อให้ผู้ที่สนใจรวมถึงเกษตรกรในพื้นที่โครงการหลวงเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้มาเรียนรู้ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจถ้าสนใจเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือมาชิมพีชก็ต้องมาตั้งแต่ช่วงปลายมีนานะคะ ไปจนถึงพฤษภาต้นพฤษภานี้ อันนี้ก็ลองชิมได้นะคะ
ค่ะ อันนี้ชิมได้
ค่ะสามารถทานได้เลย
อ๋อ ใช่ ไม่ไม่
ค่ะ
ไม่ใส่สารเคมีนะคะอ๋อ
ไม่ค่ะ ค่ะเนื้อก็จะขาวนะคะ
อืม แต่หวาน
ค่ะ ลอง
อืม
ค่ะ อันนี้เนื้อเนื้อก็จะออกสีเหลือง
หวานค่ะ
อ่า พี่โอชอบแบบไหน อันนี้ก็จะจี๊ดจ๊าดหน่อย
รสชาติจี๊ดจ๊าดหน่อย อร่อยจริงค่ะอร่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ลูกใหญ่เต็มที่เนี่ยใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ค่ะ
ค่ะ เหนืออื่นใด มูลนิธิโครงการหลวง สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ ประสบความสำเร็จจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ต้นเอเดไวท์ ทดสอบปลูกในพื้นที่โครงการหลวง สืบสานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยทรงสนพระราชฤทัยงานวิจัยที่มีความหลากหลายสู่การพัฒนาต่อยอดและการนำไปใช้ประโยชน์สร้างเศรษฐกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศบนพื้นที่สูงด้วยภาพความอุดมสมบูรณ์ ผ่านแปลงผักสวนไม้ดอกไม้ผลเมืองหนาวนานาชนิดที่ราษฎรชาวไทยภูเขาปลูกทดแทนฝิ่นอย่างยั่งยืน
ในการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงโดยสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ได้ทำหน้าที่ในการศึกษาวิจัยไม้ดอกไม้ผลพืชผักนานาชนิดนะคะจนวันนี้ก้าวสู่ต้นแบบของศูนย์การเรียนรู้ในการพัฒนาบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ